การวิเคราะห์หาค่าซัลเฟต อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีดังนี้ 1. Colorimeter 2. Sample Cell 2 หลอด 3. สารซัลฟาเวอร์โฟ Reagent Powder Pillow 1 ซอง 4. Syringe 10 มิลลิลิตร 5. น้ำตัวอย่าง 6. นาฬิกาจับเวลา 7. ผ้าเช็ดทำความสะอาด ขั้นตอนการเตรียมสารสำหรับการวิเคราะห์ เริ่มจากการเตรียม blank ของน้ำตัวอย่าง โดยเติมน้ำตัวอย่างในหลอด Sample Cell และหลอด blank จำนวน 10 มิลลิลิตรทั้ง 2 หลอด ตัดซองซัลฟาเวอร์โฟ Reagent Powder Pillow จำนวน 1 ซอง เทใส่หลอด Sample Cell ที่มีน้ำตัวอย่าง ปิดฝาหลอด และหมุนควงหลอด Sample Cell เป็นวงกลม ตั้งทิ้งไว้และจับเวลา 5 นาที เพื่อให้สารทำปฏิกิริยา โดยห้ามเคลื่อนย้ายหลอด Sample Cell เพราะจะรบกวนการทำปฏิกิริยา เมื่อสารทำปฏิกิริยาเสร็จตามเวลา ให้กดเลือกโปรแกรม 680 ซัลเฟตที่เครื่อง Colorimeter ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดหลอด blank ให้แห้ง และนำหลอดมาใส่ที่เครื่อง Colorimeter สังเกต ให้จุดเครื่องหมายหันเข้าหาตัว แล้วปิดฝาเครื่อง กดปุ่ม Zero หน้าจอจะแสดงค่า 0 มิลลิกรัมต่อลิตร นำหลอด blank ออก ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดหลอด Sample Cell ให้แห้ง และนำหลอดมาใส่ที่เครื่อง Colorimeter สังเกต ให้จุดเครื่องหมายหันเข้าหาตัว แล้วปิดฝาเครื่อง กดปุ่ม Read ช่วงที่อ่านค่าได้จะต้องได้ค่า 2 ถึง 70 มิลลิกรัมต่อลิตร จดบันทึกค่าในตาราง